แล้วการรักษาคนไว้ล่ะครับพี่เล้ง อยากทราบครับว่าเราเจอคนดีๆอยู่กับเราแล้วเนี่ยเรามีวิธีการมัดใจไงให้เขาอยู่กับเราได้นานๆในสไตล์ในแบบฉบับของพี่ครับ
ก่อนผมมาเนี่ยอ่านข่าวหนึ่งเป็นตัวอย่างที่น่าศึกษานะครับ ทำไมลิซ่า blackpink ยังไม่ต่อสัญญากับ YG
อ
โอ
ถูกไห่ม
า
เคมีใครรู้ข่าวนี้มีไหม
นี่
ไหนขอดูมือนิดนึง โอ้หลายท่านค่ะ
สายบันเทิงเลย
และเป็นการปฏิเสธ ครั้งที่สอง
ครับ
คำตอบก็คือว่า เราต้อง ไม่เป็น เถ้าแก่ที่กระจอก เราต้องไม่เป็นผู้บริหารที่กระจอก แต่ก่อนนะครับผมเคย เล่นหมากล้อมตอนที่เล่นหมากล้อมเนี่ยถ้ามือสมัครเล่นในการเล่นเนี่ยเรามักจะคอยฉวยโอกาสที่อีกฝั่งหนึ่งเขาเดินพลาดแล้วเราจับกินเลย แล้วก็จะมีผู้ใหญ่มาสอนว่าน้อง ถ้าน้องอยากจะเก่งเนี่ยนะ ใครที่เดินพลาดน้องต้องเตือนเขาเฮ้ยเดินใหม่เหอะและต่อให้เขาเดินไม่พลาดเลยเราก็ชนะเขาอยู่ดีด้วย strategy ที่เหนือกว่า การบริหารคนก็เหมือนกัน แปลว่า เราอายุมากกว่าเรามีประสบการณ์มากกว่าเราสามารถที่จะต้มเด็กได้แหละ เด็กเขารู้น้อยกว่า เราก็กดเงินเดือนให้ผลประโยชน์น้อย แต่ วันหนึ่ง ถ้าเด็กคนนั้นเขาโตขึ้นมาหัวสมองเขาเท่าเรา แล้วเขารู้ทันเราเมื่อไหร่ความเชื่อใจทั้งหมดก็หมดไป ย้อนกลับไปเหมือนเคสของลิซ่าทุกคนก็รู้ลิซ่าได้ผลประโยชน์ต่ำที่สุดในบรรดาวง4คนถูกปะ ตอนนั้นลิซ่าเป็นเด็ก วันหนึ่งลิซ่าโตแล้วเข้าใจความเชื่อใจมันก็หมด YG เขาไม่เข้าใจเขาก็ offer เงินสูงประเด็นไม่ได้อยู่ที่เงินประเด็นอยู่ที่ trust ที่เคยมี มันไม่มีแล้ว ผมว่านะ YG เขาน่าจะส่งผู้บริหารมาเรียนคลาสเรานะ
ควรจะมาเรียนกับเราด้วยนะครับพี่เล้ง
ค่ะ เผื่อเราจะได้
เออ
ถูกไหม
เดบิวต์ไปด้วย
จริงครับ
<coughs> นั่นแปลว่าถ้าเราต้องการบริหาร มืออาชีพ เราต้องสร้าง trust ให้ได้ ซื้อใจให้ได้